แดดก็มาตอนเย็น
Work hard ก็ Play hard นะครับ Work Life Balance หาวันหยุดพักผ่อนบ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ผมกำลังจะเดินทางไปที่อ่างศิลา เพราะว่านัดพี่สาวไว้ เขาบอกว่ามาชลบุรีทั้งทีเนี่ย ร้านที่คนชอบไปกินกันเนี่ยที่ร้านนักท่องเที่ยวไปกินเนี่ยคนชลบุรีเขาไม่ค่อยไปนะ แต่เราอยากจะมาเรียนรู้ว่าคนชลบุรีกินอะไรจริง ๆนะครับผมกำลังเดินทางไป แต่ว่าจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเราเดินทางมาจากกรุงเทพตั้งแต่เช้า เช้าตรู่เลยนะครับ เพื่อที่จะมากินอาหารเช้าตรงชลบุรี เช้านี้ผมเลือกใช้สะพานชลมากวิถีนะครับ เป็นสะพานที่อยู่ในทะเลอ่าวไทยเลยนะครับ เชื่อมต่อความสะดวกสบายให้กับชีวิตในการเดินทางมากมาย วิวสวยงามด้วย จริงๆ อีกอย่างก็อยากมาแวะกินกาแฟเถื่อนของพี่เสือนะครับ เคยเจอแกที่นี่แต่ตอนนี้ไม่เจอแล้ว สวัสดีครับ
แหมคิดแต่แรกเลยนะ โจทย์คือทานอาหารที่คนชลบุรีกินเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าคนชลบุรีกินเนาะก็อาจจะไม่ใช่ร้านนี้แต่ก็มีคนชลบุรีมากินบ้างแต่ว่านักท่องเที่ยวอาจจะเยอะเป็นกว่าชลบุรี แต่ก็อ่ะถ้าเรารู้สึกเออก็อยากกินติ่มซำนะมื้อเช้าก็ได้เราก็ไปร้านนี้กันใกล้บ้านด้วยอ่ะ
ไปชลบุรีดีกว่า
ห้านาทีเฮ้ยแต่ถ้าชลบุรีอ่ะเราอาจจะต้องเข้าเมืองเช่นคนเขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวร้านปลาก๋วยเตี๋ยวปลาก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่แบบอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยแต่ร้านเก่าแก่นะหกสิบปีชื่อร้านเด่นโอชา
ไปร้านเด่นโอชา
ถามจริง
นี่คือเด่นโอชาใช่ไหมที่เราจะไปเนี่ย
เออใช่ใช่เดินไปถ่าย
พี่เด่นโอชาคืออะไรอ่ะเล่าให้ฟังดิ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่ขายมาประมาณตั้งแต่แบบรุ่นกงอ่ะประมาณน่าจะหกสิบปีละอาม่ายังอยู่แล้วก็เป็นร้านที่อร่อยของชลบุรี ร้านเก่าแก่
ร้านนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพาเพื่อนมากินเปลี่ยนร้าน
สวัสดีครับ
ค่ะสั่งได้เลยค่ะ
มีอะไรแนะนำครับ
อร่อยทุกอย่างทำเองทุกอย่างเลย
เอาเหรอ
เอาเลยตามเมนู
เออเออเออ
เอาของหนูเหมือนเดิมค่ะเล้งลูกชิ้นโกงใส่ผักกาดหอมค่ะ
ของผมเอาหมี่ขาวครับ
มีข่าวอะไร
อ่ะทุกอย่างเลย
แต่ของชลบุรีนี่นะหมี่ซีอิ๊วจะแบบเป็นของแบบ unique ที่ชลบุรี
อ่ะงั้นของผมจากหมี่ขาวเปลี่ยนเป็นหมี่หมี่ซีอิ๊วครับ
ใส่ถั่วป่นไหม
อ่ะใส่ใส่ ร้านเด่นโอชานะครับ พิกัดอยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนวุฒิวิทยาอยู่ตรงสามแยกพอดีเลย รอแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ น้ำใสลูกชิ้นปลา หมี่ซีอิ๊วเป็นสินค้า unique ที่นี่เลยนะครับชลบุรี รวมทั้งมาที่นี่ก็ต้องเย็นตาโฟปลานะครับ โอ้โห น่ากินจริงๆ อร่อย อร่อย อร่อยมาก อร่อยจนต้องต่ออีกชามนะฮะ ก็คือเจ้าถิ่นกินอะไรเราก็สั่งอย่างนั้น อันนี้ผมกินอันแรกก็คือหมี่ซีอิ๊ว ก็คือเขาใช้เส้นหมี่เนาะ แล้วก็เติมซีอิ๊วใช่ไหมพี่
ใช่เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแห้ง
อืม ก็คล้ายก๋วยเตี๋ยวแห้งเออ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปลาน้ำใส อันนี้เป็นปลาทะเลไหมหรือว่าเป็นปลาน้ำจืด
อืมอืม
อืม
โอเค นี่ค่ะร้านนี้กี่ปีละหกสิบปีไหม ห้าสิบกว่า ห้าสิบกว่าปีโอ้โหตั้งแต่หกสิบ
โห คือตั้งแต่โห ตั้งแต่ก่อนเราเกิดอีกอ่ะเฮ้ยพี่ตั้งเกิดแล้วนี่
ยัง
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะร้านประจำร้านเนี้ย ค่ะ ไปแล้วค่ะร้านเดี๋ยวมาใหม่ พี่ดูแล้ว เขาช่องลมอยู่ศรีราชาพุทธ โอ้โห ไม่ได้อยู่ในเมืองอ่ะอันนี้ในเมืองชล
อ๋อ
ศรีราชาจะเลยไปไหม
ไปสิ
เอาไปใช่ไหม
เออ
เอองั้นก็เรากูกูเกิลไปนะเพราะไม่รู้จัก
ได้เลย
แล้วเชื่อไหมศรีราชาแม่งก็มีอาหารการกินอีกมากมายเราก็ต้องไปอีก ร้านนี้เป็นร้านดังไม่เห็นคิวหรอ